Merhaba สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการกล่าวทักทายสวัสดีของชาวตุรกีนะคะ วันนี้พากันตื่นนอนตั้งแต่ 9 โมงเช้าเพื่อที่จะมากินอาหารเช้าของที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าอาหารเช้าเขาจะปิดที่ 10 โมงเช้าเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรีบตื่นกันมา ทั้งๆที่ว่าเหนื่อยมากกับการเดินทางของเมื่อคืนนะคะ พอกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มานั่งพักกันข้างสระน้ำนะคะ ภายในโรงแรมเนาะ โรงแรมของเราจะชื่อโรงแรมแอสเพนนะ โรงแรมที่เราพักอยู่จะอยู่ในโซนเมืองเก่า เป็นสไตล์บูติกนะคะทุกคน และนี่คือสภาพหน้าของเราที่เพิ่งตื่นนอนมา
Öyle ama var ya bak,
คืนนี้ก็แป้ง
sen diyorsun ya, emek veriyorsunuz ya,
หน้าเบลอมาก
onlar yatırım oluyor. Onun karşılığını var ya,
ไม่ได้แต่งหน้า
hiç yoktan birinden adam bir fayda yardım görüyor. Anladın mı? Allah göstermesin, sen biraz sonra annemin o zaman yaşına gelirsen kim bakacak sana?
อันนี้คือโรงแรมที่เราพักอยู่
Değil mi?
นี่เป็นบรรยากาศภายในโรงแรม นะคะอยู่ในโซน
Sen yine benim elime düşer.
สระน้ำ
Ben bakarım sana. Buyur.
ที่เป็นมีสระน้ำน้อยๆ ไม่ใหญ่เล็กๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า
Şeyleri ben yapmam Allah
สระน้ำเล็ก
โรงแรมเขาค่อนข้างเล็ก ไม่ใช่โรงแรมใหญ่
เล็กจริงๆเล็กมาก
แต่ก็ โอเคอยู่ ไม่ได้ไปไหนไกลคงจะอยู่ภายในเมืองเก่าหรืออยู่รอบๆเมืองเก่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างในวันนี้นะคะ วันนี้ลุงจะพาเดินรอบๆเมืองเก่านะคะ ว่าในเมืองเก่ามีอะไรที่น่าสนใจ และก็ตรงจุดไหนที่เราจะไปดูบ้างนะคะ เราเดินผ่านมาเจอกับคนขายขนม
Look at me. Look. You know how many kilo?
ชื่ออะไร
How many kilo?
You have to buy now.
No, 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 buy. How many kilo?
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 I don't know.
Five, I think.
5?
This one, every morning bakery I come 20 kilo.
20?
Now 7 kilo. Every morning 20 kilo.
Mm.
Very heavy.
Mm.
Look. Where you from?
ใช่
UK.
How are you?
อ่า
This morning like this. All finished.
Okay.
Okay. For you.
Okay,
Madam. Where are you going now?
We walk. We walk.
You been harbor?
No,
Marina.
not yet.
You this way go straight to the left. Enter is museum. Free enter museum, free and down to the left marina.
Mm.
Please.
How much?
100 pounds. <laughs> 20 lira.
20 What?
Madam, are you Philippine?
Thai, she's Thai.
Taiwan?
ใช่
Thailand.
Very lucky man. Thank you, my friend. Have a nice day. Good luck.
Why? Good.
Okay, we sit shade, honey.
ในระหว่างที่เราเดินอยู่เราก็ได้ยินเสียง น่าจะเป็นมัสยิดที่อยู่ใกล้ๆนี้นะคะ แล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่
Museum. Have museum now. You remember which way we come, please?
มาเดินดูบ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไง ติดทะเล
You want to look down there?
You can
Or we carry on walking? Restaurant.
Restaurant. The photo.
You do plenty.
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นโซนแบบเก่าๆโบราณ ลุงก็ชอบแนวนี้ก็เลยมาพักโรงแรมแถวนี้
Ice cream you? No, you gotta eat. Yeah, but some people have problems. If you wanna join the boat trip, you're gonna get on the kind of boat right here. If you don't want to join the boat trip,
เราจะเดินลงไปด้านล่างนะคะ มันจะมีท่าเรือนะคะ ก็จะสามารถล่องเรือออกไปข้างนอกดูทะเลได้ เดินลงไปที่ทะเล
See, right. Look where you're going.
Yes, be careful.
And you.
บันไดน่ากลัวเอ้ย careful ที่รัก โอ้ย slip.
Oh, I slipped.
Yes, not here and go here.
Okay. Quickly, quickly, please.
บันไดทางลงมันจะชันนิดนึงนะคะ ถ้าเวลาเดินเนี่ยมันต้องระวัง โอ้ย สลิปที่รัก มันลื่นอ่ะ
If wet dangerous.
ตรงนี้น่าจะเป็นท่าเรือ ด้านล่างนี้จะเป็นท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะสามารถออกล่องเรือไปท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีที่ขายตั๋วอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วทะเลที่เนี่ยเขาสวยแค่ไหน สังเกตเห็นเรือเขาจะเป็นออกแนวคลาสสิก Him photo and I photo.
น่าจะเป็นกำแพงเมืองอย่าง
อากาศค่อนข้างร้อนมากๆ ร้อนแบบว่าผิวดำหมดแล้ว
เป็นเรือท่องเที่ยว ตรงนี้น่าจะเป็นเรือท่องเที่ยว เป็นท่าเรือ You can say something Antalya.
Kaleiçi Harbour.
Kali.
Kaleiçi Harbour.
Where are ทะเลเขาสวยอยู่นะ ลมเย็นมาก คนมาที่นี่เยอะ หนีความหนาวมาเที่ยวทะเล อยากจะลงไปอยู่นะ แต่ว่า สูง บรรยากาศดีค่ะทุกคน มีลมพัดเย็นมากแล้วก็ลมแรงมากทุกคน แต่ก็รวมๆแล้วคือเย็นสบาย ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน แต่พอมาอยู่ใกล้ทะเลแล้วก็มีลมพัดเย็นๆเงี้ยก็รู้สึกดีขึ้นเยอะบรรยากาศดีค่ะ อันนี้มองจากมุมสูงจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็เห็นทะเลน้ำทะเลของเขาจะค่อนข้างใสมากๆเหมือนกัน เห็นบ้านเมืองความสวยงาม เห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นมุมที่ค่อนข้างกว้าง ถ้าเรามายืนอยู่ณจุดด้านบนตรงนี้นะคะที่ยืนอยู่ ทะเลที่นี่สวยนะคะ น้ำก็ใสใส บรรยากาศก็ดี วิวก็ดี ดีมากๆเลยค่ะที่นี่ Antalya นั่งพักรับลมเย็นๆสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วค่อยเดินต่อ
นี่ลุงกำลังสงสัยว่าเราจะไปทางไหนต่อ เพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่สามารถดู GPS ได้ อันนี้เป็นอนุสรณ์ที่สำคัญของตุรกีนะคะ มีความสำคัญกับ ชาวตุรกีมากเหมือนกัน เก็บภาพอันสวยงามไว้ดูนะคะ เพราะว่ากำลังหาทางที่จะไปต่อว่าจะไปทางไหน เดินมาเรื่อยๆจนเจอมัสยิดแล้วเราก็จำได้ แล้วเราก็พากันเดินเข้า ในตัวเมืองเก่าอีกรอบหนึ่งนะคะ ในเมืองเก่าของเขานะคะ จะมีทุกอย่างเลยเนาะ เท่าที่เห็นเนี่ยคือมีรูปแบบที่สวยงาม มีเป็นแบบ เก่าแก่ เป็นแนวโมเดิร์นหรือเป็นแนวคลาสสิกนะคะ จะมีกรอกซอกซอยค่อนข้างเยอะ เหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตยังไงอย่างนั้นเลย ระหว่างทางก็จะมีเจออย่างเงี้ย มีเขาขายของ มีต้นไม้ตกแต่ง เพราะว่ามันจะเป็นโซนการท่องเที่ยวของเขา อากาศค่อนข้างร้อนค่ะทุกคน แต่ว่าเราเดินแล้วเราเห็น ข้างๆรอบๆนะคะ จะดูเหมือนแบบเพลิดเพลินตา ไม่รู้สึกว่าร้อนหรือร้อนมากจนเกินไป พากันเดินตามซอยไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตเห็นว่าบ้านเมืองเขาจะค่อนข้างสะอาดสะอ้าน มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็มีชาวต่างชาติ หรือว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมที่นี่ค่อนข้างเยอะ ก็คือว่าถ้าใครที่มาตุรกีหรือว่า Antalya นะคะ ต้องมาที่นี่ค่ะ เมืองเก่าของ Antalya เป็นจุดไฮไลท์ของเมืองเลยนะคะ
Where? Down.
พากันเดินเร็วมากเลยตอนนี้ เพราะว่าลุงกำลังตามหาประตูเมืองเก่าอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน กำลังเดินหาอยู่ว่า
I see.
มันอยู่ช่วงไหนกันแน่ แต่รู้ว่าอยู่ในตัวเมืองเก่านี่แหละ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าช่วงมันอยู่ช่วงไหน สองข้างทางที่เราเดินผ่านนะคะ ก็จะมีเป็นร้านอาหาร เป็น โรงแรมที่พักนะคะ จะ มีเป็นแบบนี้ตลอดทางเลย
Where we go?
แล้วก็จะตกแต่งร้าน หรือว่าตกแต่งด้วยดอกไม้ต้นไม้ที่สวยงามมากๆ
Hello, Levi. Sit.
ร้านอาหารที่อยู่ด้านขวามือของเรา มันน่านั่งมากเลยทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะพากันมาตรงนี้ ประตูเฮเดียนจะเป็นประตูเก่าแก่และเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของที่นี่เหมือนกันนะคะ ออกแบบของประตูของเขาจะเป็นแบบโรมันนะคะ จะดูมีเอกลักษณ์และสวยงาม
Eulogy. What?
แล้วเราก็เดินมาเจออีกสถานที่หนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าป้อมโรมันค่ะ ตรงจุดนี้ หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าหอคอย มันจะอยู่ติดทะเล จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่ สวยงาม และที่นี่ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของ Antalya นะคะ ที่เราไม่ควรพลาดที่จะมา พอเดินกันเหนื่อยแล้วก็เดินตามหา ร้านอาหารนะคะ เพื่อที่จะมานั่งกิน นั่งดริงก์ คือไม่ไหวแล้วตอนนี้ ตามหาร้านอาหารเราก็เลยมาร้านอาหารที่ติดทะเล
Yes.
ที่เราเลือกนะคะ จะอยู่ติดทะเล ได้ดูวิวที่สวยมาก บรรยากาศดีมาก ลมเย็นมาก
Nice.
Thank you.
I think you're cold here.
อาหารที่เราสั่ง
Huh?
ได้สำหรับลุงเบอร์เกอร์ ลุง eat burger.
Okay.
Okay, you eat.
อันนี้เป็นอาหารตอนเที่ยงนะคะทุกคน แต่เรากินอาหารตอนช่วงประมาณบ่าย 3จะบ่าย 4โมงแล้ว และไม่รู้ว่าตอนเย็นเราจะ กิน อีกหรือเปล่า
Why I cannot do small?
20 top lira, please.
พอกินข้าวเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดินออกมาด้านนอก เรา ก็ได้เห็นสิ่งนี้ค่ะ
Same milk,
Really?
ทุกคน
same milk you have in your coconut here.
และนี่คือสิ่งที่เราได้กิน
อ๋อ
มีไอติมนะคะ ก็มีมะพร้าว เป็นกินน้ำมะพร้าวนะคะทุกคน ช่วงเย็นเราก็ได้หาร้านที่เห็นวิวแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกตรงใกล้ๆกับหอคอยนะคะ เลือกร้านนี้เพราะว่ามันสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกและมองเห็นวิวที่สวยงาม เราก็เลยต้องเลือกร้านนี้ เราได้ขึ้นมานั่งอยู่ชั้นบนนะคะ เพื่อจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคน
วิดีโอที่แล้ว you done action.
ระหว่างนั่งรออาหาร เราก็ถ่ายรูปเพลินๆนั่งชมวิวทิวทัศน์ไปแบบเพลินๆ
No, down, down.
นั่งชิลๆกันเลยค่ะ
กับข้าวของเรา อันนี้เป็นแซลมอน อันนี้เป็นปลา ไม่รู้ปลาอะไรแหละ แต่น่ากินอยู่ ก็มีขนมปังให้ มากินกันค่ะทุกค
ลุงก็นั่งจิบไวน์แดงไปเพลินๆ พร้อมกับดูพระอาทิตย์ตก บรรยากาศมันชิลมากเลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ ถ้ายังไงฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย